ระบบพิกัดฉากที่เราจะนำเสนอนะคะ ก็คือระบบพิกัดฉาก 3 มิติ เราเคยรู้ระบบพิกัดฉาก 2 มิติประกอบด้วยแกน x แกน y ก็คือระนาบ xy เกิดคู่อันดับ xy แต่ระบบพิกัดฉาก 3 มิติก็จะประกอบด้วยเส้นตรง x x' y y' และ z z' ซึ่งทั้ง 3 เส้นจะตัดกันแบบตั้งฉากซึ่งกันและกัน ในการกำหนดทิศของระบบเราจะใช้ระบบมือขวาตามรูปนะคะ แกน x แกน y และก็แกน z ในระบบพิกัดฉากเรานำเส้นตรงหรือเส้นจำนวน 3 เส้น x x' y y' และ z z' มาเป็นแกน x แกน y และแกน z จุดตัดของแกน x แกน y แกน z คือจุดกำเนิดจุด origin นะคะ เราจะมาศึกษาระบบแกนพิกัดฉาก 3 มิติ ระนาบในปริภูมิ 3 มิติ และอัฒภาคในปริภูมิ 3 มิติ ในสไลด์ต่อไปที่พบว่าระนาบจะประกอบด้วยระนาบ xy ระนาบ yz และระนาบ xz ซึ่งตัดกันในลักษณะตั้งฉาก 3 แผ่นนี้จะแบ่งปริภูมิ 3 มิติออกเป็น 8 บริเวณ ซึ่งบริเวณนั้นเราเรียกว่าอัฒภาคหรือออกแตน เรามาดูปริภูมิ 3 มิตินะคะ ว่าในแกน x แกน y แกน z มันจะทำให้เกิดระนาบ xy xz และ yz 3 ระนาบนี้จะตัดกันทำให้เกิด 8 บริเวณหรือ 8 อัฒภาคได้อย่างไร
นะครับ แบ่ง8ส่วนเนี่ยเราใช้ระนาบนะครับในการแบ่ง ระนาบก็จะมี3ระนาบครับเราดูระนาบแรกคือระนาบ xy ระนาบ xy นะครับก็แกน z เนี่ยจะเป็น0นะครับระนาบ xy ลองหมุนรูปให้ดูนะครับนี่เป็นระนาบ xy ถ้าเรามาดูระนาบ yz บ้างก็เป็นระนาบแกนตั้งนะครับ yz อีกระนาบหนึ่งคือระนาบ xz นะครับระนาบ xz แล้วลองดู3ระนาบพร้อมกันเลยนะครับ จะเห็นว่าพอ3ระนาบตัดกันเนี่ยจะตัดกันที่จุดจุดหนึ่งนะครับ คือจุด ตรงกลางนี้นะครับ ให้เป็นจุด O นะครับจุด O ก็คือ จุดกำเนิดนะครับเรียกว่าจุดกำเนิด จะเห็นว่าสามระนาบ ตัดกันแล้วเนี่ยจะแบ่ง ระบบนะครับพิกัดฉาก3มิติเนี่ยออกเป็น8ส่วนนะครับ แต่เราลองมาดูนะครับว่าเราเรียกแต่ละส่วนว่ายังไงนะครับ ในอัตภาคที่1เนี่ย x y z นะครับจะเป็น บวกทั้งหมดนะครับ นี่ครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่คืออัตภาคที่1อัตภาคที่2พิกัดแกน x นะครับจะเป็นลบส่วน y กับ z เนี่ยเป็นบวกนะครับ อัตภาคที่3อัตภาคที่1ถึง4นะครับจะอยู่ เหนือ ระนาบ x y ทั้งหมดนะครับก็คือ z เป็นบวกนั่นเองนะครับ ส่วนอัตภาคที่5ถึง8เนี่ยจะอยู่ด้านล่างคือแกน z เป็นลบทั้งหมด เวลาเรา เรียกชื่อนะครับเราจะเรียกชื่อเนี่ย ทวนเข็มนาฬิกาเสมออย่างเช่นถ้าสมมติ ว่าเรานะครับมองจากด้านบนลงไปด้านล่างเนี่ย เราจะเห็นนะครับพื้นที่เนี่ยแบ่งเป็น8ส่วน อัตภาคที่1จะอยู่บริเวณนี้นะครับอัตภาคที่1ผมใช้ O นะครับตัว O เป็นคำย่อแล้วนะครับย่อมาจากคำว่า octant นะครับ ตรงนี้เป็น อัตภาคที่1อัตภาคที่2นะครับตรงนี้เป็นอัตภาคที่3แล้วก็อัตภาคที่4ส่วนด้านล่างนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็นับเหมือนกันนะครับ นับในลักษณะเดียวกันก็อย่างเช่น ตรงนี้ก็เป็นอัตภาคที่5 6แล้วก็7 8นะครับสังเกตดูว่าเราจะนับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ด้านล่างนี้ก็ทวนเข็มนาฬิกา ก็อัตภาคที่1นะครับจะตรงอัตภาคที่5 2ตรงกับ6 3ตรงกับ7และ4นะครับตรงกับ8อย่างนี้นะครับ
ที่เรามีให้ อันแรกเราจะมาสนใจคำว่าภาพฉายบนแกน การพิกัดจุด P นะคะ คือ ระยะทางตามแกน x เป็น 4 ระยะทางตามแกน y เป็น 3 และระยะทางตามแกน z เป็น 2 วิธีการสร้างจุดนักเรียนก็วัดระยะทางตามแกน x วัดระยะทางตามแกน y สร้างเส้นขนานเหมือนการวาดรูปกล่องรูป3มิติก็จะได้จุด P อยู่ในอัตภาคที่ 1 เพราะค่า x y z เป็นบวกทั้งหมด เรามาดูภาพฉายบนแกน จุดแรกคือจุด E เป็นจุดที่อยู่บนแกน x นั่นก็มีพิกัดจุดเป็น 400 เรียกภาพฉายของจุด P บนแกน x ต่อไปภาพฉายของจุด P บนแกน y คือจุด G เราจะพบว่า บนแกน x พิกัดจุดเป็น 0 ค่าเป็น 0 บนแกน y เนื่องจากเป็นภาพฉายบนแกน y ค่า y ก็จะเป็น 3 และ z เป็น 0 นี่คือภาพฉายบนแกน y และจุดที่เป็นภาพฉายบนแกน z ก็คือจุด A พิกัดจุดเป็น 0 0 2 ต่อไปเป็นภาพฉายบนระนาบนะคะ ระนาบแรกที่เราจะพิจารณาพิกัดจุดในอัตภาคที่ 1 P 4 3 2 ค่า x เป็น 4 y เป็น 3 และ z เป็น 2 เป็นจุดที่อยู่บนระนาบอันแรกคือ yz เปรียบได้กับฝาห้องนะคะ ถ้า xy เป็นพื้นห้อง z เป็นความสูงของห้อง ระนาบ yz ก็เปรียบได้กับฝาห้องด้านหนึ่ง จุด B เป็นภาพฉายบนระนาบ yz นักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีค่าพิกัด y และ z เป็น 3 กับ 2 ส่วนค่าตามแกน x เป็น 0 ต่อไปเป็นภาพฉายของจุด P บนระนาบ xy จะอยู่ที่พื้น เพราะนั้นภาพฉายก็คือจุด F มันจะมีพิกัดจุด x เป็น 4 y เป็น 3 แต่ z เป็น 0 และภาพฉายของจุด P บนระนาบ xz ก็เปรียบได้กับฝาห้องอีกด้านหนึ่งนะคะ มีค่า x เป็น 4 ค่า y เป็น 0 และ z เป็น 2 อันนี้คือภาพฉายที่มันไปปรากฏหรือเป็นจุดที่อยู่บนระนาบนั่นเอง ต่อไปเรามาดูถึงโจทย์ มีจุด C 4 3 2 ให้หาภาพฉายบนแกนนะคะ ว่าจุด C นั้นภาพที่เป็นภาพฉายบนแกน x ก็คือจุดที่อยู่บนแกน x และ yz จะเป็น 0 ก็คือจุดอะไรนั่นเองคะ จุด E พิกัดจุดก็คือ 4 0 0 เราสามารถดูจากพิกัดจุด C อันนี้ก็เป็นจุดที่อยู่อัตภาคที่ 1 เหมือนกัน ต่อไปภาพฉายบนแกน y ก็จะมีพิกัด y เป็น 3 แต่ x กับ z เป็น 0 และภาพฉายบนแกน z ก็จะมีเฉพาะค่า z เป็น 2 x y เป็นอะไรคะ เป็น 0 ก็จะเป็นพิกัดของจุด A เป็นภาพฉายที่อยู่บนแกน z ต่อไปถ้าเราจะพูดถึงภาพฉายบนระนาบ xy ก็คือจุดอะไรคะ จุด F ใช่ไหมคะ เพราะมีค่าพิกัดจุด x เป็น 4 y เป็น 3 และ z เป็น 0 มองออกไหมคะว่าภาพฉายบนระนาบ yz ก็จะมีค่าพิกัดบนแกน y กับ z แต่ค่า x จะเป็น 0 ก็คือจุด B และภาพฉายบนแกน xz ก็คือจุด D นะคะ ซึ่งพบพิกัดจุด x เป็น 4 z เป็น 2 แต่ y เป็น 0 อันนี้คือภาพฉายที่อยู่บนระนาบ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถที่จะมองภาพนะคะ แล้วหาพิกัดจุดได้ไหมคะ โจทย์กำหนดพิกัดจุด A 320 นั่นหมายความว่าจุด A อยู่บนระนาบ xy ส่วน F เป็นจุดที่ลอยอยู่กลางห้อง เพราะว่ามีค่า x เป็น 1 y เป็น 2 แล้วก็ z เป็น 3 เราจะหาพิกัดจุด B แน่นอนจุด B อยู่ที่ระนาบ xy แต่ค่าที่มันตรงกันเห็นไหมคะ ค่าอะไรนักเรียนตอบได้ไหมคะ ค่า x จะตรงกับพิกัดของจุด A นั่นก็คือ x เป็น 3 แต่ค่า y เห็นไหมคะ มันจะตรงณจุดนี้ ซึ่งนักเรียนก็จะต้องมองว่าจุด F มีค่า y เป็น 5 นั่นหมายความว่าพิกัดของจุด B จะมีค่า x y z เป็น 0 แน่นอน ตอบได้ไหมคะว่าพิกัดจุด B คือ 3 เห็นไหมคะ และตรงกับค่า y เป็น 5 ต่อไปพิกัดจุด C ก็อยู่บนระนาบอะไรคะ x y นั่นหมายความว่า z เป็น 0 แต่ค่าของแกน x มันก็จะตรงกับจุด F ก็คือ 1 ส่วนพิกัดทางแกน y ก็จะตรงกับจุด F นั่นก็หมายความว่าค่า z เป็น 0 พิกัดจุด C คำตอบก็จะคือ 150 ต่อไปพิกัดจุด D D ก็เช่นเดียวกันอยู่บนระนาบ xy นั่นก็คือคำตอบ 3 จุดนี้จะมี z เป็น 0 แต่จุด D นักเรียนก็มองค่า x ไปที่แกน x แน่นอนมันจะตรงกับจุด F จุด C และจุด D นั่นก็คือ x เป็น 1 แต่ค่าของ y มันจะตรงกับจุด A นั่นก็คือพิกัดจุด D คือ 120 จุด E เป็นจุดที่ลอยอยู่ นั่นหมายความว่าจุด E มันสะท้อนไปที่เป็นภาพฉายกับจุด B นั่นก็หมายความว่าจุด B จะมีค่า x กับค่า y ตรงกับจุด E นั่นก็คือจุด B ค่า x ก็คือ 3 ค่า y ก็คือ 5 นะคะ และ E ลอยอยู่ก็คือค่า z มันจะตรงกับ f นักเรียนจะเห็นว่า E f G h ค่า f โทษ ค่า z จะทำไมคะ ตรงกันนะคะต่อไปจุด G นะคะ G ตรงกับ D dog นะคะ นั่นหมายความว่าระยะทางตามแกน x ก็จะตรงกับจุด D ก็คือ x เป็น 1 ค่า y ก็จะตรงเป็น 2 และ z ก็จะเป็นอะไรคะ เป็น 3 แล้วก็จุด H มองออกไหมคะ z เป็น 3 ค่า x ตรงกับจุด A ค่า y ก็ตรงกับจุด A เพราะจุด H ถ้าเป็นภาพฉายบนระนาบมันก็จะตรงกับจุด A นะคะ นั่นก็คือ x y จะเท่ากัน แต่มันมี z ที่ลอยสูงอยู่ก็คือ z เป็น 3 แต่ภาพฉายของมันคือจุด A เพราะฉะนั้นพิกัดของ H จะมีจุดพิกัดจุด x y ตรงกับพิกัดของจุด A นั่นเอง ต่อไปลองมาดูว่าถ้าเราจะเขียนรูปนะคะให้ดูว่าเราจะวัดระยะทางแกน x เป็นลบ4 y เป็น 3 และ z เป็น 5 ค่า x เป็นลบนักเรียนก็จะลากมาด้านนี้และลากให้เส้นมันขนานกันนะคะ โดยวัดจากระยะทางตามแกน y ให้เป็น 3 ด้วย y เป็นบวก เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันนะคะ แล้วนักเรียนก็ลากให้มันเป็นฐานของกล่อง อันนี้ก็คือระนาบ x y แล้วนักเรียนก็ความสูง 5 สร้างเป็นกล่องขึ้นไป อันนี้ก็คือการวาดรูป นักเรียนก็จะได้จุดที่ลอยอยู่โดยมีค่า x เป็นอะไรคะลบ4 y เป็น 3 และ z เป็น 2 ก็จะเป็นทางเดินที่ได้จุด A ตามที่โจทย์ต้องการนั่นเอง